นอยากเล่น
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเฉลย Easter egg อันครั้งใหม่นะครับผมครั้งที่สองนะครับ ก็ ไปที่ลงดันนะครับผมก็มีช่องหนึ่งนะครับผมมันชื่อ
โลกสีโลกสีแดง
ชื่อช่องอะไรไม่รู้ครับ ผมมันบ่นไม่ให้ผมลงคลิปนะครับ ผมไม่ไม่ได้บอกนะว่าช่องอะไรครับไม่ได้บอกนะครับ นั่นแหละ
แคทเอา
ไม่ได้บอกนะครับ ไม่ได้บอก อ่ะให้ทุกคนไปที่เกาะเอ่อ ไม่ใช่เกาะดิไปจุดลงดันเลยครับผม ก็ถามว่าทำไมคลิปนั้นผมถึงลบอ่ะเหรอก็ สำหรับคนที่ถามก็ ช่องช่องหนึ่งครับผม มันแม่งบ่นอะไรบ่นไปเรื่อย ทั้งที่แม่งในคลิปแม่งไม่เห็นหน้ามันด้วยซ้ำอ่ะแม่ง มันชัดแต่หน้ามันอะเออ พูดแค่นี้แหละ นะครับผมให้ทุกคนไปที่กบนะครับผมให้ทุกคนกดตรงหลังมันนะ กดละกดแล้วก็จะได้ค่าหัวนะครับ นะครับผมประมาณนี้ เราสามารถปั๊มได้รัวๆเลยนะสำหรับเอ่อกบนะ เราสามารถกดได้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับค่าหัว นะครับผมกดตรงหลังมันนะตรงหลังมันนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ละเอียดหน่อยแล้วกันวันนี้ ตรงนี้นะครับ ขอเคลียร์หน่อยเฮีย แม่ง แม่งหน้าก็ไม่ชัดด้วยเฮียแม่งรูปนิดเดียวอะแม่ง แม่งบ่นอะไรไม่รู้เฮียขอระบายจริงไอ้เฮียวิวต้องเสียสัส แม่งวิวกูก็เสียอีกเฮีย แค่นั้นแหละ ไปละ